ที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือการใช้งบประมาณมาเน้นหนักมากขึ้นในเรื่องของการฟื้นฟู ก็คืออย่างผู้ประกอบการเนี่ยครับ ผู้ประกอบการ SME รายเล็กทั้งหลายที่พูดกันเนี่ยนะครับร้านโชห่วยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แต่ผมคิดว่าวันนี้เขาคิดกันแล้วว่า ถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เนี่ยจะเอาทุนที่ไหนมาเพื่อให้มันก้าวต่อไปได้ ไอการต่อทุนต่อยอดตรงนี้ครับ น่าคิดมากนะครับว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ย จะเตรียมการกันอย่างไร ปี 64 ต้องใช้คำว่าเป็นปีที่ประเทศไทยคนไทยต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เรื่องหลักๆเนี่ยที่เราต้องเผชิญกันเนี่ยนะครับก็หนีไม่พ้นเรื่องแรกก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตของพวกเราประชาชนแล้วมันก็โยงไปถึงว่าความเป็นอยู่ก็คือปากท้อง สุขภาพเรื่องของความปลอดภัยของเราก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเศรษฐกิจการทำมาหากินและปี 64 เนี่ยเป็นภาพนี้ทั้งปีพวกเราคนไทยได้เรียนรู้ไปด้วยกันหลายอย่างเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เกิดความท้าทายเกิดอุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างในหลากหลายมิติเช่นนี้ มีหลายๆอย่างที่ อาจจะเรียกว่า ทำไม่เต็มที่ยังพลาดไปบ้าง หลายๆอย่างก็พยายามมาแก้ไขทั้งภาค รัฐภาคเอกชนนะครับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ นี่คือปี 64 ที่ผมเห็นภาพนะครับ ส่วนปี 65 เนี่ย อันนี้ผมว่าความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนเลยนะครับเดิมเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆขึ้นนิดนึงว่าโควิดเดลต้าเนี่ยเริ่มจะผ่อน วันนี้เห็นแล้วว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ว่ามันจะกลายพันธุ์เนี่ยก็เป็นไปได้แล้วโอมิครอนมาผมไม่อยากให้ ตกใจแพนิคคงไม่ใช่นะครับแต่ก็ต้องถือว่าปี 65 เนี่ยมันจะเป็นอีกปีหนึ่งซึ่งมีความท้าทาย อย่างมากๆเกิดขึ้นเรื่องแรกก็คือยังเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยในชีวิตอยู่ดี การบริหารจัดการโควิดเนี่ย จะทำกันอย่างไร เรามีบทเรียนแล้วนะครับบทเรียนมากมาย วัคซีนเข้าถึงคน แทนที่คนจะต้องเข้ามาหาวัคซีน จะทำกันยังไงนะครับแล้ววันนี้มันกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอันนี้ผมว่าในความเห็นส่วนตัวเนี่ย จะเป็น ประเด็นสำคัญทีเดียว เรื่องของเศรษฐกิจก็หนักหนาสาหัสอยู่ ปี 65 ดูเหมือนจะมีโอกาสอยู่ไม่ใช่ทุกอย่างเลวร้ายไปหมดนะครับแต่เราก็ต้องมีความรัดกุมว่า เหตุการณ์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ หลากหลายเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้แหละที่จะเป็นประเด็นสำคัญที่ คนไทย จะต้องเผชิญแล้วจะต้องพยายาม จัดการ ให้ดีที่สุดจากบทเรียนที่เรามีแล้วก็การมองไปข้างหน้าให้มันยาวไว้นิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2565 ที่จะมาถึง สิ่งที่เราน่าจะต้องทำกันนะครับ ก็คือ ต้องมองไปแล้วว่า อะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทุกคนอยากจะหวังว่า 65 เนี่ย จะได้ลืมตาอ้าปากมีโอกาสได้ฟื้นฟู ก็ต้องมาคิดกันว่าทำอย่างไรครับ ถึงจะให้เป็นความจริงขึ้นมาได้ รัฐบาล กับเอกชน วันนี้ต้องเรียกว่าสุดๆเหมือนกันนะครับถ้าพูดกันตรงๆว่าในแง่ของ ปากท้อง รายได้ถูกกระทบค่าใช้จ่ายก็ยังยันอยู่แต่วันนี้ เหตุการณ์มันพลิกผันไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นผมเนี่ย จำเป็นนะครับจำเป็นต้องมีมาตรการ มีแนวทางที่จะดูแล ประชาชนนะครับดูแลผู้ประกอบการที่คงจะต้องแตกต่างไปจากของเดิม วันนี้มันไม่ใช่เรื่องของสภาพคล่อง นะครับมันเป็นเรื่องของการจ้างงาน ทำอย่างไร ให้โดยเฉพาะคน ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเขายังจ้างงานไว้ได้ถ้าจ้างงานได้ นะครับคนก็ยังมีรายได้รายได้ก็กลับมาจับจ่ายใช้สอย คงจะต้องมาเน้นมากขึ้นนอกเหนือจากการกระตุ้น แบบในช่วงแรกๆก็ยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่นะแต่ผมคิดว่าต้องทำมากกว่านั้น ในปี 65 นี้เนี่ย น่าจะต้องมีมาตรการใหม่ๆออกมา ในขณะที่เราดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คือต้องภาครัฐนั่นแหละนะครับที่มีกำลังทรัพยากรก็ตัวเงินนี่แหละที่จะดูแลงบประมาณซึ่งเราก็มี ขีดจำกัดอยู่นะครับในการใช้งบประมาณอย่างที่ทราบดีเราใช้ไปแล้วประมาณหนึ่ง ขณะนี้เองเราก็ได้รับทราบว่ารัฐบาลก็เตรียมนะครับเช่นการกู้เพิ่ม นะครับในส่วนตัวผมคิดว่าประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ การ จัดหามาซึ่งงบประมาณที่เพียงพออย่างไรก็จำเป็นเพราะยังไงก็ต้องดูแลประชาชน นะครับ แต่ว่าประเด็นคือได้งบประมาณมาแล้วไม่ว่าจะจากการกู้ก็ตามเนี่ยใช้อย่างไร ให้เหมาะสม ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การใช้ในโครงการที่กระตุ้นการบริโภค ก็น่าจะทำต่อเนื่องได้แต่ผมสิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือการใช้งบประมาณมาเน้นหนักมากขึ้นในเรื่องของการฟื้นฟู ก็คืออย่างผู้ประกอบการเนี่ยครับ ผู้ประกอบการ SME รายเล็กทั้งหลายที่พูดกันเนี่ยนะครับร้านโชห่วยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แต่ผมคิดว่าวันนี้เขาคิดกันแล้วว่า ถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เนี่ยจะเอาทุนที่ไหนมาเพื่อให้มันก้าวต่อไปได้ ไอการต่อทุนต่อยอดตรงนี้ครับ น่าคิดมากนะครับว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ย จะเตรียมการกันอย่างไร พักชำระหนี้ไอ้นั้นผมถือว่าเป็นการช่วยเฉพาะหน้าโดยเร็ว แต่นี่เรากำลังพูดถึงว่าปีหน้าไป ถ้ามีโอกาสลืมหน้านะครับมีโอกาสฟื้นฟู ขึ้นมาได้เนี่ยทุนมาจากไหนสำหรับคนตัวเล็ก มันยังจะใช่รูปของเงินกู้อยู่หรือเปล่า นะครับหรือมันอาจจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ไหม นะครับที่จะช่วยเขา ให้เขาสามารถเดินได้แล้วนะครับเราช่วยเขาไม่ให้ล้มแล้วนะ แต่ขนาดไม่พอนะต้องเดินได้ด้วยนะครับตรงนี้ทำไงนี่ผมที่เรียกว่าท่อนฟื้นฟู นะครับภายใต้งบประมาณที่จำกัด นะครับอีกท่อนหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยแล้ว ต้องทำ ก็คือจัดงบประมาณเพื่อการลงทุนแบบพื้นฐานเพื่ออนาคตของประเทศ อันนี้จำเป็นนะครับ เราทราบว่าโลกกำลังเปลี่ยน นะครับไม่มีโควิดโลกก็กำลังเปลี่ยน แล้วถูกเร่งด้วยเทคโนโลยี disruption มาถึงแล้ว ไอ้โควิดนี่ทำให้ disruption เนี่ยเกิดขึ้นเร็วขึ้นแล้วเข้มข้นขึ้นไปอีก นะครับ เกิดลักษณะการทำงานใหม่ๆบางคนได้ประโยชน์ส่งอาหารนะครับ delivery ได้ประโยชน์บางคน เสียประโยชน์ตกงาน เราจะดูแลคนไทยด้วยกันยังไง ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่ออนาคต จะเป็นการลงทุนเพื่อ สนับสนุนให้คนไทยเนี่ย สามารถที่จะมีโอกาสใหม่ๆหาเงินสร้างรายได้มีอาชีพใหม่ๆนักศึกษาจบมาในช่วงนี้ผมว่าหนาวเหมือนกันว่าหางานได้เปล่า แต่ถ้าเราเริ่มลงทุนสร้างความหวังเนี่ย นักศึกษาก็จะเห็นคนที่ทำงานแล้วตกงานในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ยโอกาสมันมีนะ แต่ทำอย่างไรให้ คนตกงานเนี่ยนะครับ จากตกงานชั่วคราวเนี่ยอย่าให้เป็นตกงานถาวร ถ้า เราสามารถที่จะมาช่วยกันคิดภาครัฐภาคเอกชนทำเป็นโครงการซึ่ง นะครับเป็นระบบเลย คนที่ตกงานก็อาจจะตกงานแค่ ชั่วคราว ไม่กลายเป็นตกงานถาวรซึ่งจะเป็นปัญหาในอนาคตทันทีนะครับถ้าไม่ดูแลนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าจำเป็นต้องลงทุนเพื่ออนาคตนะ เรื่องของการลงทุนโอ้พูดได้มากมายนะครับลงทุนพื้นฐานนี่ผมไม่ได้หมายถึงลงทุนในเทคโนโลยีเท่านั้นแต่มันเป็นการลงทุน เพื่อพัฒนาคนไทยด้วยกันเปิดโอกาสให้คนไทย ทักษะใหม่ๆที่ต้องมี อะไรบ้าง สำหรับโลกใหม่ที่เราเห็นแล้วมานะครับพูดกันไปถึง Metaverse พูดไปถึงอะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับฟังแล้วอาจจะไกลตัว แต่ด้วยความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยเหล่านี้มันเปิดโอกาสนะมันเปิดโอกาส ผมคิดว่าภาครัฐกับภาคเอกชนเนี่ยสามารถที่จะทำงานด้วยกันนะครับแล้วใช้ งบประมาณทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดคุณค่าสูงสุด การยกระดับผมใช้คำว่ายกระดับในภาพใหญ่เนี่ยขีดความสามารถของคนไทยสร้างโอกาสใหม่ๆให้คนไทยเนี่ยนะครับจะทำกันอย่างไร นี่คืออีกท่อนหนึ่งท่อนแรกที่ผ่านมาแล้วผมเรียนก็จำเป็นต้องช่วยทันที นะครับช่วยทันทีดูแลกันทันทีให้มีเงินพอในกระเป๋า ท่อน2ฟื้นฟู ให้มีทุนพออีกท่อนหนึ่งนี่ต้องลงทุนเพื่ออนาคตทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าปี65เนี่ยส่วนตัวผมอยากเห็นเกิดขึ้นนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ